เด็กๆเรามาดูขั้นตอนการทำอาหารของคุณของเชฟไรกันก่อนนะครับเด็กๆวันนี้เชฟไรพาทำอะไรครับ
ผัดเปรี้ยวหวานค่ะ
ผัดเปรี้ยวหวานนะครับเด็กๆอ่าส่วนที่อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
มีน้ำมันพืช
น้ำมันพืชนะครับ
แล้วก็แม็กกี้ซอส
แม็กกี้ซอสครับ
เกลือค่ะ
เกลือครับ
แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลครับ
แล้วก็มีเนื้อหมูค่ะ หมู
เนื้อหมู
แล้วก็ผักค่ะ
ผักนี้อะไรบ้างคุณครู
ผักก็จะมีมะเขือแล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ
มะเขือเทศหอมหัวใหญ่นะครับ
อันนี้จะเป็นสับปะรดค่ะ
ต่อไปครับ สับปะรดนะครับเด็กๆสับปะรดก็ทำอาหารได้นะครับ
อันนี้จะเป็นแครอทแล้วก็แตงกวาค่ะ
แครอทแตงกวานะครับ
อันนี้ก็จะเป็นหอมแล้วก็กระเทียมค่ะ
หอมกระเทียมนะครับอุปกรณ์เครื่องปรุงครบต่อไป ติดตามเชฟไปเลยครับ
เราจะเอาน้ำมันลงกระทะแล้วนะคะ
เอาน้ำมันลงกระทะก่อนนะครับเด็กๆไม่ต้องเยอะนะครับถ้าเยอะเดี๋ยวอ้วนนะครับเด็กๆหมูนี่หมูมาเอง
เพื่อผัดหมูนะคะ เอาลง
อ้าวขั้นตอนที่หนึ่ง
ตอนที่หนึ่งค่ะกระเทีย
ใส่กระเทียมเพื่อทำให้อาหารเป็นยังไงคุณครูไล
ม มีรสชาติหอมอร่อย มีกลิ่นหอม
เพื่อทำให้กลิ่นหอมนะครับเสร็จแล้วรอนะครับเอาวางคุณครูเอาเชฟลืมเชฟเชฟวันนี้เชฟมาเองนะครับ
จะทำให้กลิ่นหอมของกระเทียมออกมา ทำให้อาหารน่ากินนะคะ
อ่าเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป อ่าเดี๋ยวให้กระเทียมเหลืองนิดหน่อยนะครับเหลืองพอประมาณ แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยครับ นี่ ใส่หมูลงไปผัดให้หมูให้สุกนะครับ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ วันนี้
หอม
เชฟไลมาเองนะครับ
หอมอีหลี
กลิ่นหอมโชยมาเลยนะครับเด็กๆหอมมากๆเลยนะครับ
หอมมาก
โอ้โหกลิ่นหอมน่าดูน่ากินจังเลยครับเด็กๆกลิ่นมาหาคุณครูน้อยหอมจังเลยนะครับเด็กๆ
เราจะใส่ผักที่มีความแข็งมาก เช่นอันนี้นะคะ เราจะใส่ต่อไป
ใส่ผักนะครับเด็กๆใส่ผักนะครับ ผัดเปรี้ยวหวานแตงกวาแครอทนะครับวันนี้เมนูคุณไลนะครับ
ต่อไปเราก็จะใส่ สับปะรดเลยนะคะ ต่อไปจะใส่มะเขือเทศนะคะ กับหอมหัวใหญ่ค่ะ
อ่า คุณครูไลจะมีเทคนิคปรุงรสทีหลังนะครับเด็กๆอันนี้คุณครูไลใส่อุปกรณ์ก่อนนะครับเผื่อสับปะรดมันหวานนะครับเด็กๆก็จะได้ลดน้ำตาลนะครับ ต่อไปใส่สับปะรดนะครับเด็กๆสับปะรดลงไปเลยสับปะรดนี้จะมีรสหวานหอมนะครับ นี่ เมนูน่าทานจังเลยนะครับมีผักเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ผัดเปรี้ยวหวานนะครับ มันจะออกทั้งเปรี้ยวแล้วก็หวานตามชื่อหรือเปล่านะครับวันนี้เราต้องมาชิมกันนะครับเด็กๆทีนี้เรามาปรุงรสนะครับเด็กๆใส่ผักเลยครับ ปรุงรสนะครับผัดเปรี้ยวหวานต้องใส่น้ำตาลเยอะสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะชิมรสชาตินะครับเด็กๆอ่า ใส่ซอสปรุงรส อร่อยจริง อ่าเด็กๆหน้าตาน่าทานเลยนะครับรสชาติจะอร่อยหรือเปล่าอ้าวเชฟ ชิม เชฟอะไรกันเลยชิมรสชาตินะครับ เป็นยังไงครับ
อร่อยค่ะ
โอ้โหจะอร่อยหรือเปล่าคุณน้อยยังไม่เชื่อนะครับคุณน้อยยังไม่ได้ทานเดี๋ยวคุณน้อยจะทานพร้อมกับคุณครูกิ๊ก แล้วก็คุณครูไลโดยอาหาร ต้มจืดหมูสับแล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานพร้อมๆกันนะครับเด็กๆเดี๋ยวไปทานพร้อมกันเลยนะครับเด็กๆเด็กๆมาชมอาหารที่คุณครูกิ๊กกับคุณครูไลทำนะครับเด็กๆวันนี้เราจะมาชิมรสชาติอาหารที่คุณครูกิ๊กกับคุณครูไลทำนะครับว่าอาหารนั้นครบห้าหมู่กันหรือเปล่ามีรสชาติยังไงนะครับคุณครูไลว่าไงครับ
อุ้ยน่ากินจังเลยค่ะ เด็กๆอยากกินกับคุณครูไหมคะ
คุณครูกิ๊กล่ะครับ
หอมน่าทานมากค่ะเด็กๆ นอกจากหน้าตาน่าทานแล้วนะคะ ยังมีคุณประโยชน์ครบทั้งห้าหมู่เลยค่ะ
มีอะไรกันบ้างครับหนึ่งเนื้อสัตว์ ให้อะไรครับ
เนื้อสัตว์ ให้โปรตีนของหมู่หนึ่งค่ะ
หมู่สอง
หมู่สองก็มีข้าวคาร์โบไฮเดรตค่ะ
หมู่สาม
เกลือแร่ค่ะก็คือจะเป็นพืชผักต่างๆนะคะ
ผักต่างๆ
ส่วนวิตามินก็จะคือผลไม้เราก็จะนำสับปะรดมาทำเป็นส่วนประกอบของอาหารนะคะ
สุดท้ายไขมันครับ
ไขมันก็คือน้ำมันที่เราเอามาเป็นส่วนประกอบก็คือเอามาทอดนะคะ
เด็กๆอยากกินแล้วสิตามมาเลยครับเรามาทานกันเลยนะครับเด็กๆชิมรสชาติก่อนนะครับ
ไปเลยค่ะ
วันนี้คุณครูน้อย ชิมรสชาติอาหารกับคุณครูกิ๊กกับคุณครูไรเป็นคนทำนะครับเด็กๆ
อร่อยมากค่ะ จบ
อาหารอร่อยมากนะครับคุณครูน้อยคุณครูกิ๊กคุณครูไรขอตัวทานข้าวก่อนนะครับเด็กๆพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย